อย่างที่บอกไปนะคะว่าบรรยากาศที่เราอยู่กันในขณะนี้ก็คือที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์อำเภอเมืองนะคะจังหวัดลพบุรีซึ่งถือว่าบรรยากาศที่นี่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะซึ่งตอนนี้เองถือว่ามีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่วันนี้คึกคักเป็นพิเศษเพราะว่างานจะจัดไปถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะแล้วก็จะเป็นการดูแลเรื่องของประวัติศาสตร์จัดมา เก้า วัน เก้า คืนวันนี้เข้าสู่วันที่ หก ถือว่าคึกคักเป็นอย่างยิ่งค่ะไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะซึ่งมีการจัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะเป็นงานประจำปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในงานนะคะมีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลายทีเดียวค่ะอย่างตอนกลางคืนแบบนี้นะคะจะมีทั้งการแสดงแสงสีเสียงที่ตระการตาอย่างเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะมีคณะทูตานุทูตคณะทูตจากประเทศต่างๆนะคะที่เขามาร่วมชมงานซึ่งทูตต่างๆค่ะคุณปัทมาพรคะเขาก็สวมชุดไทยด้วยหลายๆคนอยากจะแต่งชุดไทยแบบที่เราสองคนใส่บางคนแต่งได้สวยงามยิ่งกว่านะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยค่ะ
ค่ะ อืม ถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวงานนี้ต้องบอกว่าจะใส่ชุดไทยแบบไม่ต้องเคอะเขินถือว่าเป็นเรื่องปกติของที่นี่ด้วยก็เชิญชวนกันมาเที่ยวงานที่นี่กันได้นะคะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นในส่วนของงานการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืนก็ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยมาท่องเที่ยวกันเยอะแยะมากมายทีเดียวทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่นะคะก็มีคุณครูชั้นอนุบาลชั้นประถมก็พามาทัศนศึกษาด้วยนะคะในขณะที่บางโรงเรียนก็ใช้โอกาสนี้แหละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ของทางจังหวัดจัดงานการสอนนักเรียนนอกสถานที่อย่างที่โรงเรียนเทศบาลเมืองเขาสามยอดนะคะก็ได้มีการนำนักเรียนมาเรียนภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาจีนนอกสถานที่กันด้วยนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นมีความเข้าใจแล้วก็เห็นตัวอย่างคำศัพท์ของจริงกันด้วยนะคะเรามีตัวอย่างค่ะสำหรับอาจารย์ชาวต่างชาติก็คือนายจอห์นซีว่านะคะที่มาสอนภาษาอังกฤษที่ประเทศไทยเขาบอกว่ามาสอนที่เนี่ยมาสี่ปีแล้วด้วยแล้วก็บอกว่าเขารู้สึกดีมากเลยที่มาสอนหนังสือที่เมืองไทยแล้วก็ยังชอบการแต่งกายที่เป็นวัฒนธรรมของไทยด้วยไปฟังเสียงกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม
Thai people are very good, very accommodating, and very respectful. And I like the way Thai people deal with foreigners like me. I'm very happy and very contented. In for four years here in Thailand, I've been live, I've been teaching here for four years, and I'm very much happy together with my wife.
ชาวต่างชาติยังชอบมาเมืองไทยชอบใส่ชุดไทยด้วย
ค่ะ เขาบอกเลยนะคะว่าภรรยาเขาก่อนหน้านี้ที่อยู่ที่บ้านเขาเนี่ยตอนนี้ตามมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ชื่นชมคนไทยด้วยเพราะว่าคนไทยสวยแบบเราสองคนเนี่ยแหละค่ะ
นะคะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อัธยาศัยก็ดีแล้วก็
ค่ะ
ชอบการบริการที่จะดูแลชาวต่างชาติแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวนอกจากที่นี่นะคะที่จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็มีการจัดกิจกรรมงานต่างๆแล้วที่รู้สึกว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีจังหวัดลพบุรีค่ะมีอีกหลายสถานที่สำคัญค่ะที่คุณผู้ชมสามารถมา
ค่ะ
แล้วก็ท่องเที่ยวได้เรียกว่าไม่ผิดหวังเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นที่พระปรางสามยอดค่ะที่มีลักษณะแบบที่เห็นนะคะเป็นปรางเรียงกันสามองค์ที่มีทางเชื่อมต่อกัน พระปรางสามยอดเป็นศิลปะเขมรแบบบายนค่ะซึ่งมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สร้างด้วยศิลาแลงหินทรายตกแต่งลวดลายปูนปั้นที่สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเห็นค่ะว่ามีคนที่เดินทางมาที่นี่แล้วให้ความสำคัญเข้ามาสักการะถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นเทวสถานของขอมในพุทธศาสนิกชนลัทธิมหายาน ต่อมาก็แปลงเป็นเทวสถานในปัจจุบันค่ะ
มีลิงน้อยเจี๊ยกๆด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
มาเที่ยวพระปรางสามยอดก็อย่าลืมทักทายกันด้วยละกันไปอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะของจังหวัดลพบุรีก็คือวงเวียนศรีสุริโยไทยหรือว่าวงเวียนสระแก้วนะคะก็ตั้งอยู่ที่บนถนนนารายณ์มหาราชค่ะถูกก่อสร้างในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะเริ่มจากการขุดสระในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นแหล่งน้ำแล้วก็สถานที่พักผ่อนท่องเที่ยวหย่อนใจสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีด้วยนะคะโดยก่อสร้างเป็นประติมากรรมคล้ายกับทหารปืนใหญ่ในท่าเตรียมพร้อมบนแท่นศูนย์กลางสระต่อมาเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของประติมากรรมเดิมด้วยการสร้างประติมากรรมลักษณะคล้ายเทียนตั้งอยู่กลางพานค่ะแล้วก็มีสะพานเชื่อมจากขอบสระทั้งสี่ทิศมีขอบพานมีตรากระทรวงต่างๆทั้งหมดครบเลยนะคะในขณะนั้นเช่นกระทรวงยุติธรรมกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการคลังนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โดยสร้างเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแต่ว่าถ้าพูดถึงในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ฮอตฮิตนะคะสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีด้วยนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าที่วงเวียนแห่งนี้ก็มีการจราจรค่อนข้างที่จะคับคั่งมากทีเดียวก็คือสืบเนื่องมาจากการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ จะเห็นนะคะว่าจังหวัดลพบุรีเนี่ยมีเอกลักษณ์สิ่งหนึ่งก็คือ แต่ละวงเวียนสำคัญสำคัญเนี่ยจะมีการตกแต่งแล้วก็มีประวัติศาสตร์นะที่น่าจดจำหลายคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วมีโอกาสที่จะได้ร่วมถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วก็เก็บเป็นที่ระลึกด้วย ไปอีกที่หนึ่งค่ะที่ศาลพระการนะคะที่อยู่ริมถนนด้านทิศตะวันออกของพระปรางสามยอดใกล้ๆกันนั่นเองค่ะที่ตำบลท่าหิน
ค่ะ
ถือว่าเป็นเทวสถานเก่าของขอมสร้างด้วยศิลาแลงเรียงซ้อนกันเป็นฐานสูง เรียกกันมาแต่ก่อนนะคะ อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าศาลสูงค่ะที่ทับสลักหลังเป็นรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะภายในวิหารประดิษฐานพระนารายณ์ยืนทำด้วยศิลาสององค์ องค์เล็กเป็นแบบเทวรูปเก่าในประเทศไทย องค์ใหญ่เป็นประติมากรรมแบบลพบุรีค่ะ แต่เศียรเดิมนั้นหายไปแล้วนะคะ หลังจากที่มีผู้นำเศียรพระพุทธรูปศิลาทรายสมัยอยุธยามาสวมต่อไว้ เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป ในบริเวณรอบศาลพระการก็รื่นรมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ประชาชนเข้าไปสักการะที่สำคัญอย่างที่คุณปัทมาพรบอกว่า
ค่ะ
ของและก็สถานที่ที่สำคัญส่วนใหญ่ก็มีเจ้าลิงเจียกด้วยนั่นเองค่ะ
ถ้าใครมาจังหวัดลพบุรีก็อย่าลืมนะคะมาที่นะคะศาลพระกาฬแล้วก็พระปรางสามยอดกันด้วยมาอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจของจังหวัดลพบุรี
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องอธิบายสักนิดหนึ่งนะคะในการจัดระเบียบลิงของจังหวัดลพบุรีมีสองส่วนด้วยกันในพื้นที่ก็คือ
ค่ะ
ลิงอยู่ในส่วนของพระปรางสามยอดแล้วก็ศาลพระกาฬแล้วก็จะมีอีกลิงอีกกลุ่มหนึ่งนี่แหละที่อยู่บริเวณรอบๆอาศัยอยู่ตามตึกต่างๆคือลิงที่อยู่รอบๆนี่แหละค่ะมีปัญหาเพราะว่าทะเลาะกับคน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งก็เลยจะต้องมีการจัดระเบียบลิงกันสักนิดหนึ่งโดยการสร้างอาคารต่างๆเพื่อให้ลิงเนี่ยได้เข้าไปอยู่อาศัยด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าสำหรับโครงการในครั้งนี้ก็แล้วกันจากภาพที่เห็นค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์หนองเหนือตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะเนื้อที่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยประมาณสิบสี่ไร่ด้วยกันกำลังจะก่อสร้างโครงการอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอาคารที่พักรักษาสัตว์แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์และระบบสาธารณูปโภคเพื่อที่จะรองรับประชากรลิงนะคะเพื่อนำลิงที่อยู่โดยรอบพระปรางสามยอดแล้วก็ศาลพระกาฬที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะที่เราเห็นก็คือจะมีการแย่งสิ่งของแย่งอาหารกันอีกต่างหากแล้วก็ที่สำคัญก็คือป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับลิงแล้วก็คนด้วยนะคะโดยทั้งหมดคาดว่าจะมีลิงที่ต้องอพยพมาอยู่ที่นี่เนี่ยหลายร้อยตัวทีเดียวที่สำคัญจะมีการทำหมันลิงด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำหมันลิงทั้งบริเวณโดยรอบแล้วก็ด้านในของศาลพระกาฬแล้วก็พระปรางสามยอดด้วยนะคะเพื่อที่จะสิ่งสำคัญก็คือควบคุมประชากรลิงนั่นเองที่ทุกวันนี้เพิ่มมากขึ้นเขาบอกว่าลิงถ้าเป็นตัวเมียนะคุณนะ
อืม
ตั้งท้องเนี่ยนะ
ค่ะ
อายุครรภ์เนี่ยประมาณหกเดือนแล้วตัวหนึ่งเนี่ยก็ตั้งท้องสองครั้งไงแล้วคุณคิดดูว่า
ในปีหนึ่ง
ในปีหนึ่งนี่แหละค่ะ ประชากรลิงก็เพิ่มมากขึ้นเหตุนี้เองนะคะก็นำไปสู่การจัดระเบียบลิงนั่นเองนะคะโดยนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็บอกว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างมีกำหนดแล้วเสร็จในปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทด้วยกันส่วนลิงที่อาศัยอยู่ในเขตพระปรางสามยอดแล้วก็ที่ศาลพระกาฬนั้นจะยังคงอยู่ที่เดิมเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีด้วยนะคะ
คือจะยืนยันว่าลิงที่อยู่ที่ศาลพระกาฬแล้วก็ที่ปรางสามยอดเนี่ยยังไงก็ยังคงอยู่
ค่ะ ค่ะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นการไปรบกวนหรือเปล่า
อืม
เป็นการไม่เคารพแล้วก็ไม่รักษาเอกลักษณ์เดิมๆของจังหวัดลพบุรีเอาไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าไม่กระทบกันเพราะว่าการจัดระเบียบนั้นก็เป็นการควบคุมประชากรไม่ให้เพิ่มมากเกินไป
ค่ะ
เพราะอย่างที่คุณปัทมาพรบอกว่ามีจำนวนเยอะจริงๆหนึ่งปีมีลูกได้สองครั้ง
อืม
และมีกี่ตัวนะคะ
ค่ะ
ขยายไปเป็นแบบเท่าตัวเลยทีเดียวเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารที่พักลิงที่จำกัดพื้นที่เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาคนกับลิง
ค่ะ
แล้วก็จะทำหมันให้กับลิงเหล่านี้ด้วย มีรายละเอียดอย่างไรและมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
จำนวนลิงที่อาศัยอยู่บริเวณพระปรางสามยอด ศาลพระกาฬ หรือโดยรอบบริเวณ นั้นมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น เพราะการขยายพันธุ์ลิงนั้นสามารถทำได้ปีละสองครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการร้องเรียนปัญหาระหว่างประชาชนกับลิง ที่มีการทำร้าย แย่งอาหารสิ่งของ หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับลิงทั้งรถชนหรือไฟฟ้าดูด
มันเยอะมากอ่ะ คือ <laughs> เฉพาะข้างนอกเนี่ยมันเยอะมากแล้วมันไม่มีอาหารให้กินนะ ก็อาศัยแย่งบางอาศัยคนมาให้มั่งอะไรบ้างก็อยากให้เขาจัดการนะ ให้มันน้อยลงอย่างไม่หมดก็ให้มันน้อยลงกว่านี้หน่อย คือทุกวันนี้มันมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วมีลูกเล็ก ๆ เนี่ยเยอะหมดเลยอะ
ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดลพบุรีได้มีการจัดระเบียบประชากรลิงที่นับวันจะมีเพิ่มมากขึ้นได้จัดโซนให้นักท่องเที่ยวในการให้อาหารลิงแต่ก็ไม่เพียงพอกับความต้องการของลิง ลิงจึงยังออกมาหากินเองดังนั้นทางจังหวัดลพบุรีได้มีการทำโครงการอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอาคารที่พักรักษาสัตว์และปรับปรุงภูมิทัศน์และระบบสาธารณูปโภครองรับประชากรลิงที่ตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรี ในการควบคุมการขยายพันธุ์ของลิงและจัดระเบียบลิงที่อาศัยโดยรอบโบราณสถาน
ลิงที่อยู่ในศาลพระกาฬหรือว่าพระปรางสามยอดนะคะแล้วก็ลิงที่อยู่บริเวณรอบพระปรางสามยอดหรือว่าลิงคนแถวนี้ที่เรียกว่าลิงตึกนะคะทางจังหวัดลพบุรีนั้นได้มีการจะนำลิงเหล่านี้ย้ายไปยังอพยพไปยังศูนย์ ศูนย์ลิงค่ะที่กำลังสร้างขึ้นนะคะซึ่งจะเป็นการควบคุมประชากรลิงที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะและนอกจากนี้นะคะทางจังหวัดนั้นจะมีการพัฒนาให้เป็นศูนย์แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดลพบุรีด้วยค่ะ
ที่ดินประมาณ สิบสี่ ไร่ในตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีที่กำลังจะก่อสร้างศูนย์รองรับประชากรลิงและแหล่งท่องเที่ยวได้มีการกำหนดการก่อสร้างตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วจะแล้วเสร็จในปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วจึงจะนำลิงตึกมาอาศัยอย่างที่แห่งนี้เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนระหว่างลิงและประชาชน นอกจากนี้ทางจังหวัดได้มีการทำหมันลิงในการควบคุมประชากรลิงอีกด้วย
การควบคุมประชากรลิงเนี่ยไม่ใช่การย้ายลิงไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นลิงที่เคยอยู่อาศัยเนี่ย แถบนี้ก็ยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ เป็นปัญหามากๆก็คือการขยายตัวของประชากรลิงเนี่ยก่อความเดือดร้อนให้กับพื้นที่ข้างเคียง อันนี้เราจะย้ายลิงเฉพาะส่วนที่ไปก่อความเดือดร้อนเนี่ยทยอยย้ายเข้าไป เพราะฉะนั้นถามว่าสมดุลของที่นี่จะเปลี่ยนไหมคิดว่าไม่เปลี่ยน
อย่างไรก็ตามลิงที่อาศัยอยู่ในพระปรางสามยอดหรือศาลพระกาฬนั่นก็จะยังคงอยู่เพื่ออนุรักษ์ให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองลพบุรีได้สัมผัสความน่ารักของลิงหากใครมาเยือนแล้วยังไม่เห็นลิงก็อาจจะถือว่ายังไม่ถึงเมืองลิงลพบุรีทีมข่าวเฉพาะกิจ NBT รายงาน
เป็นการจัดระเบียบลิงแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาให้คนกับลิงสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยนะคะก็จะสร้างเสร็จประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ